ดูละ อุ้ย อุ้ย โอ้ ดู อื้อหือ นี่ หน้าต๋าจะเป๋นประมาณนี้เจ้า ผ่อลอ ใส่ข้าวคั่วลงมาเจ้านี่ โรยข้าวคั่วลงมาเลย ใส่นักกะลำนักเน่อนี่นะ ห่อนึ่งไก่ข้าวคั่วเจ้า ห่อนึ่งไก่ใส่ข้าวคั่ว สูตรพื้นบ้านเมืองเหนือ ใบมะต๋าเสือนี่นะ ถ้าห่อนึ่งมาแล้วสุกมาแล้วนะเจ้า ลำห่อ เปื้อนๆ เกยกิ๋นก็ลองกิ๋นผ่อเน่อ มันจะหวานๆ ดีห่อ สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกิ๋นดูปาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้อี่แม่เปิ้นจะเยียะห่อนึ่งไก่สูตรพื้นบ้านเมืองเหนือเจ้า เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมเปื้อนๆ ก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นกำเนาะ เดี๋ยวไปดูกั๋นเลย นี่เจ้า วัตถุดิบหลักของเฮา ไก่เมืองเจ้านี่นะ อี่แม่เปิ้นก็ล้างคั่วสับไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป๋นผักใส่นะเจ้า ก็จะมีนี่ บ่าแขว้งเจ้า อันนี้จะเป๋นดอกแคเนาะ นี่นะ บ่าแขว้ง ดอกแค ผักป้อมใบหอมเจ้า ผักป้อมเป้อเนาะ หรือว่าผักชีฝรั่งเจ้า นี่เจ้า ตั้งน้ำมันฮ้อนแล้วก็เอาหอมขาวตุ๊บลงมาเจียวน้ำมันหื้อมันหอมก่อนเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นพริกห่อนึ่งเฮานะเจ้า ก็จะมีพริก หอมขาว หอมแดง เม็ดผักป้อม จะไคร้ เกลือ ข่าเจ้านี่ ตำเข้าตวยกั๋นใส่กะปิเหีย แล้วก็เอาลงมาผัดน้ำมันก่อนนะเจ้านี่ ผัดน้ำมันหื้อหอมก่อน แล้วเฮาก็จะเอาไก่ลงมาคั่วก่อนนะเจ้า แม่ว่าถ้าเฮาคั่วไก่ไปก่อนนี่มันจะหอมนะเจ้า บางคนเปิ้นก็บ่คั่วก็มีเนาะ แล้วแต่สูตรเจ้า แต่ถ้าเฮาคั่วอี้นะ มันสุกไวตวยแล้วมันก็หอมตวยเจ้านี่นะ เสร็จแล้วเฮาก็ใส่ไก่ลงมาเลยเจ้านี่ โอ้โห ใส่น้ำล้างครกลงมาเจ้านี่ คั่วไก่มากำ ใส่น้ำล้างครกลงมาตวย คั่วหมอกมาหื้อบ่ดีนะเจ้า สุกเกิ่ง สุกเกิ่งนี่นะ นี่นะ นี่เจ้า หลังจากเฮาดับไฟแล้ว เฮาก็ใส่ผักลงมาเลยเจ้า ดับไฟวะ <laughs> หลังจากเฮาปิดแก๊สนะ เฮาก็เอาผักลงมาคลุกเข้ากั๋นเลยเจ้านี่นะ แน่ อันนี้คือปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วเจ้า นี่ เอาผักโซะโซะโซะลงไปก่อน แล้วก็จะปรุงเครื่องด้วยนี่เจ้า ใส่แป้งหวานลงมา นี่หลังจากเฮาเติมแป้งหวานแล้วเฮาก็คลุกคลิกคลุกคลิกคลุกเข้าเข้ากั๋นหื้อกำก่อนนะเจ้านี่นะ นี่ แล้วก็จะมีข้าวคั่วเจ้านี่ ใส่ข้าวคั่วลงมาเจ้านี่ โรยข้าวคั่วลงมาเลย ใส่นักกะลำนักเน่อนี่นะ ห่อนึ่งไก่ข้าวคั่วเจ้า ห่อนึ่งไก่ใส่ข้าวคั่ว สูตรพื้นบ้านเมืองเหนือ นี่ คน คน ขลุก ขลุกหื้อเข้ากั๋นเลย แล้วเดี๋ยวเฮาก็จะเตรียมเอาไปห่อนึ่งต่อนะเจ้า เตรียมเอาไปห่อต๋อง ห่อต๋องแล้วเฮาก็จะเอาใส่ซึ่งนึ่งเจ้า ปู้นน่ะ มื้อมะแลงปู้นน่ะ สุกแล้วก็จั่งจะมากิ๋นเนาะ นี่ วิธีก๋านทำก็ทำง่ายๆ อี้นะเจ้า เครื่องปรุงก็อย่างตี้น้ำอ้อยบอกไว้ต้นคลิปเน่อ ก็บ่มีหยังนักเนาะ เป๋นเครื่องปรุงธรรมดาธรรมดานะเจ้า นี่นะ นี่เจ้า เฮาจะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนก๋านห่อละนี่ ก็จะมีใบตองเจ้า แล้วก็ใบมะตาเสือเนาะ ใบมะตาเสือหรือว่าใบยอนะเจ้านี่นะ ห่อนึ่งไก่ใบยอลำๆ ใบมะตาเสือนี่นะ ถ้าห่อนึ่งมาแล้วสุกมาแล้วนะเจ้า ลำห่อ เปื้อนๆ เกยกิ๋นก็ลองกิ๋นผ่อเน่อ มันจะหวานๆ ดีห่อ นี่ เสร็จแล้วเฮาก็เอาไก่ตี้คั่วรวมกับเครื่องเนี่ยเจ้ามาใส่เนาะ ใส่ใบตองใบยอนี่ เฮาจะห่อกั๋นละ นี่หลังจากใส่แล้วเจ้า เฮาก็ตบตองเลย นี่เจ้า ตบตองง่ายๆ อี้เลย แน่ นี่ตบไปตบมาเรียบร้อยแล้วเจ้า ก็นี่ก็เอาไม้หมาดๆ เนี่ยก็จบเลยนะนี่นะ เดาะ นี่ เอาไม้หมาดๆ เรียบร้อยแล้วเจ้า นึ่งห่อหันก็ง่ายๆ เลย เอาใส่ซึ่งไว้เลยเจ้านี่ เตรียมจะเอาไปตั้งเต๋าเศรษฐีนึ่งต่อไปเนาะ อ่ะ นี่เจ้า ห่อมาปอจะเสี้ยงแล้ว ผ่อลอดู นี่ก็กะแหมสักสองห่อนี่หื้อหมดละ เอาใบตองซ้อนกั๋น ใบยอใส่เนาะ หรือว่าใบมะตาเสือ แล้วก็ตักคั่วไก่นี่ใส่ลงไปเจ้านี่ คั่วไก่ใส่ข้าวคั่วแน่ คั่วไก่ แน่ ห่อนึ่งไก่ลำๆ เนาะวันนี้นะ เมนูนี่นะ กิ๋นบ่เกยเบื่อเลยเจ้า แล้วก็ลำ กิ๋นกับข้าวก็ลำ กิ๋นบ่ดายสมอ <laughs> กิ๋นบ่ดายก็ลำนี่ เวลาแบบมันได้แง่นนะ มันกิ๋นเล่นนะ <laughs> นี่เจ้านี่ ตบไปตบมานะ ตองนะ ง่ายๆ เลยเนาะ แน่ ตองมันเหลือ จะตัดก็ได้ ถ้าบ่ตัดก็ตบลง เอาไม้หมาดๆ เหีย เรียบร้อยแล้วเจ้า แน่ อันนี้เราดู ใส่ซึ่งไว้ละเนี่ย เฮาก็จะเรียงๆ ไว้เลย บ่ต้องเป๋นก๋านเสียเวลาเนาะ ห่อตวยเรียงตวยอี้นะเจ้าเนี่ย หาว่าสองห่อว่ามันเริ่มสองห่อสุดท้ายแล้วนี่นะ นี่เจ้า หลังจากตี้เฮาเอาห่อนึ่งของเฮาเนี่ยใส่ซึ่งแล้ว เฮาก็จะเอามานึ่งนี่นะเจ้า นี่เอามาตั้งไฟไว้ ก็นี่ก็จะนึ่งปู้นนะ จ๋นกว่าจะสุกปู้นนะเจ้า บ่าเดี่ยวนี้ประมาณบ่าย 3 เนาะ <laughs> เฮาจะกิ๋นเมื่อแลงปู้นนะ จะปดนะ นึ่งไปเรื่อยๆ นี่เจ้า หลังจากตั้งเรียบร้อยก็เอาเตียวหม้อนึ่งมาใส่ จ๊อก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 ลงเหีย นี่ เสร็จแล้วก็จะปิดฝาไว้นะเจ้านี่นะ นะ ปิดฝาไว้ แน่ กะนี้ก็รอสุกอย่างเดียวเจ้า กะเดี๋ยวมื้อถ้าสุกแล้วมาเปิดหื้อดูว่าหน้าต๋าจะน่ากิ๋นขนาดไหนเน่อ นี่เจ้า สุกละ อี่แม่เปิ้นปลดมาแล้วเจ้านี่ ดู
ห่อนึ่งไก่
ห่อนึ่งไก่ฮ้อนๆ เลย แน่ เดี๋ยวเฮาจะมาดูกั๋นนะเจ้าว่าหน้าต๋าน่ากิ๋นขนาดไหน อันนี้อี่ป้อเปิ้นเตกิ๋นก่อนละ หิวแก่วะ <laughs> ดูละ อุ้ย อุ้ย โอ้ ดู อื้อหือ นี่ หน้าต๋าจะเป๋นประมาณนี้เจ้า ผ่อลอ นี่ ผ่อลอ ควันกุนๆ ฮ้อนๆ เลยเจ้า ดู โอ้ หน้าต๋าน่ากิ๋นขนาดเน่อ มาเจ้า มากิ๋นข้าวแลงตวยกั๋น ห่อนึ่งไก่ ข้าวคั่วใบยอ มะเมาะ